รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
เธอเอาแต่มองตาไม่กล้าเข้ามาเปิดหัวใจ
สวัสดีครับได้เวลาของ Doctor Smith แล้วนะครับ และวันนี้ผมมีนัดกับสาวสวยสไตล์เกาหลีเลยแหละครับแต่จะว่าสไตล์ก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นสาวเกาหลีแท้ๆ import มาจากแดนกิมจิเลยแหละครับ น้องซอจียอนครับ
사랑해ประจำตัวรักแรงนั่นนะแต่หน้าจอคืออยากกอดพูดง่ายจะตายปะ
อ่าเจอตัวแล้วสวัสดีครับจียอน
อ๋อสวัสดีค่ะ พี่โอ๊ค
โอ้นี่แหละครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เห็นนัดยกมาคุยเรื่องสุขภาพกันใช่ไหมก่อนอื่นเลยขอทักนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
หิวมาจากไหนครับเนี่ยโอ้โหทานเยอะมากเลย
<laughs>
มีทั้งน้ำหวานนะ มีทั้งขนมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่กลัวอ้วนเหรอครับ
เจียนก็กลัวอ้วนนะคะแต่ว่าเวลาเห็นของกินอะหยุดไม่ได้อะค่ะ
ครับ อืมมันอร่อยใช่ไหมเพราะว่าอย่างหนึ่งนะนี่คุณผู้ชมพอรู้ว่าน้องจียอนจะมารายการ ก็เลยเปิดไปเจอ
ค่ะ
อินสตาแกรมของของจียอนนะ
หื
เข้าไปถึงนะครับแหมนอกจากจะมีภาพน่ารักน่ารักของเธอแล้วนะครับ รู้สึกว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นอาหารกับขนมหมดเลยนะครับ แล้วก็มีแต่อาหารแบบออกแนวของหวานๆทั้งนั้นเลย
เจียนก็ชอบถ่ายรูปกับ
ใช่ไหม
<laughs> ของกินแล้วก็ลงรูปไอจีก็คือจริงๆแล้วเจียนมีคำถามค่ะเพราะว่าคือเจียนเป็นคนที่ชอบกินแบบขนมหวานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นห่วงนิดนึงเรื่องไขมันติด
อ๋อ
ในเลือดอะค่ะแต่เวลาเห็นก็หยุดไม่ได้อะค่ะ
งั้นวันนี้เออ <laughs> งั้นวันนี้นะเรามาคุยกันเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะเรามาทำความเข้าใจกับเจ้าไขมันก่อนนะต้องอธิบายก่อนว่าไอ้เจ้าชนิดประเภทของไขมันเนี่ยเวลาเราพิจารณามันว่ามันเป็นไขมันชนิดไหน
ได้ค่ะ อ
มันมีอยู่สองอย่างด้วยกันอันที่หนึ่งพี่ก็ขอพูดถึงเลยก็คือนี่เลยไขมันในอาหารปกติแล้วจะแบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆนะครับก็คือไขมันอิ่มตัวและไขมันไม่อิ่มตัวเข้าใจคำว่าอิ่มตัวไหมครับภาษาไทย
ืมค่ะ นะคะ อ่าฮะ กินเยอะๆแล้วก็อิ่มเหรอคะ
ไม่ใช่ครับวิธีสังเกตไม่ยากครับจียอนจำง่ายๆก็คือไขมันอิ่มตัวจะแข็งนะครับในอุณหภูมิห้องปกติไขมันสัตว์
ค่ะ อือฮึ
ใช่ไหมเบคอนอย่างนี้นะ
ใช่
หมูสามชั้นอย่างนี้นะหรือว่าไก่
โอ้ยอร่อยทั้งนั้นเลย
<laughs> จริงเหรอเฮ้ยได้กินได้ด้วยเหรออาหารเกาหลีก็มีเยอะนะหมูสามชั้นแบบนี้นะครับหรือแม้แต่ไขมันจากพืชบางอย่างเนี่ย
<laughs> มีเยอะค่ะใช่ค่ะ อือฮึ
ก็จะแข็งตัวในอุณหภูมิห้องเหมือนกันเช่นอะไรบ้างน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวนะหรือว่าพวกกะทินะครับก็จะมีการแข็งตัวในอุณหภูมิห้องแบบนี้เราถือว่าเป็นไขมันอิ่มตัวซึ่งไม่ดีครับตรงนี้กินแล้วคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีก็จะเพิ่มขึ้นครับ
อือฮึ แต่จริงๆแล้วทุกวันทุกวันเนี้ยอาหารแต่ละชนิดก็มีส่วนแบบนั้นเยอะนะคะ
อืม ใช่ครับเราก็มีข้อกำหนดมาว่าไอ้ไขมันอิ่มตัวแบบนี้
ค่ะ
เราไม่ควรรับประทานเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ร่างกายได้รับทั้งหมดอีกฝั่งหนึ่งบ้างอิ่มตัวผ่านไปแล้วก็ต้องมีไม่อิ่มตัวใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
ไม่อิ่มตัววิธีสังเกตก็ง่ายๆก็คือมันจะมาในรูปแบบเป็นของเหลวในอุณหภูมิห้องไขมันไม่อิ่มตัวแบ่งออกเป็นชนิดแยกย่อยอีกก็คือชนิดเชิงเดี่ยว
ค่ะ อือฮึ
กับชนิดเชิงซ้อนนะครับ อันนี้หลายๆคนก็จะเคยได้ยินในโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะครับเชิงเดี่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ
อือฮึ
จะป้องกันโรคหัวใจได้นะครับ
อือฮึ
ก็จะเจอในพวกพืชประเภทถั่วต่างๆอ่า
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วก็อะโวคาโดอ่า จียอนชอบกินไหม
อืมชอบกินค่ะ
นะครับ เดี๋ยวนี้หลายๆคนก็ฮิตกินกัน แล้วก็เมืองไทยเราก็ปลูกได้ด้วยจากโครงการหลวงนะครับ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือประเภทเชิงซ้อนนะครับ ก็จะแบ่งแยกย่อยออกเป็นโอเมก้าสามกับโอเมก้าหกถ้าพูดถึงโอเมก้าสามก็จะได้แก่น้ำมันจากปลา
อืม
หรือว่าน้ำมันพืชต่างๆ เช่นน้ำมันมะกอก
อือฮึ
น้ำมันแคโนล่า หรือน้ำมันจากเมล็ดฝ้ายนั่นเอง ส่วนโอเมก้าหกนะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกน้ำมันถั่วลิสง น้ำมันทานตะวัน มาถึงไขมันในเลือดเราบ้างดีกว่า ที่หลายๆคนเนี่ยกังวลกันมากอย่างที่จียอนบอกว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือดใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ปกติไขมันที่มีอยู่ในเลือดเราเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สองชนิดหลักๆ ก็จะมีคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมเป็นโมเลกุลคนละอย่างกันอย่างคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับคนก็จะให้ความสนใจมากนะครับซึ่งค่าปกติแล้วเวลาเราเจาะเลือดเนี่ยส่วนใหญ่เราจะควบคุมอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อือฮึ
สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรจียอนรู้จักคำว่าคอเลสเตอรอลไหมครับ
อ่า จียอนก็แค่รู้ว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยผสมกับเอ่อสเตียรอยด์กับแอลกอฮอล์
อ่าโอ้โห
ด้วยกัน
นี่เรียนเคมีมาแน่เลย
<laughs> นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะจริงๆคอเลสเตอรอลคือไขมันในเลือดเรานี่แหละ
ใช
นะครับ
่
ซึ่งก็มีทั้งตัวที่ดีและไม่ดีเออจียอนเคยได้ยินไหีม
ใช่ค่ะม LDL กับ HDL
โอ้โหเยี่ยมมากเลยแปลว่าเคยเจาะเลือดมาแล้วใช่ไหมครับทานทั้งมันทานทั้งแป้งทานทั้งน้ำตาลแบบนี้เคยเจาะตรวจระดับไขืมันตัวเองหรือเปล่า
อ ม ไม่เคย
ยังไม่เคยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าไอ้เจ้าไขมันในเลือดเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคอเลสเตอรอลเนี่ยเราแบ่งออกเป็นตัวที่ดีและไม่ดีตัวที่ไม่ดีก็คือ
อือฮึ ค่ะ
LDL เจ้า LDL เนี่ยมันไม่ดีเพราะว่าขนาดของโมเลกุลเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่พอโมเลกุลตัวนี้มีขนาดใหญ่มันก็จะไปเกะกะละลานนะครับทำให้เกิดการอักเสบไปจับตามเส้นเลือดซึ่งปัญหาก็จะเกิดตามมาหลังจากนั้นนั่นก็คือถ้าไปจับที่หลอดเลือดหัวใจก็ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดถ้าไปจับที่หลอดเลือดสมองก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ
อือฮึ อืม ค่ะ อ่าฮะ อ๋อตัวไม่รู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่ก็เป็นโรคทางสมองใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยกลัวกันมากเลยทางการแพทย์นะครับว่าพยายามจะควบคุมระดับของ
อ่า
LDL ให้น้อยที่สุดครับ
งั้นจียอนก็กินพวกขนมหรือว่า ของแบบพวกทอดๆไม่ได้เหรอคะ
<laughs> ครับหน้าจ่อยเลยนะเนี่ย <laughs> ปกติชอบทานใช่ไหม
<laughs> อ๋อไม่ได้เลย
<laughs> เออยังไงอาหารทอดเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วการที่เราใช้น้ำมันหนึ่งช้อนแคลอรี่จะเพิ่มไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่ถ้าเรานำไปทอดแบบชุบน้ำมันไปทั้งอันเลยที่เราเรียกว่า
แบบไหนคะ
deep fry จะเพิ่มแคลอรี่ไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแคลอรี่เป็นอย่างน้อยสมมุติเรากินปลาหนึ่งชิ้นนะมีแคลอรี่ประมาณหนึ่งร้อยแคลอรี่นะครับไปทอดน้ำมันท่วมเนี่ยเพิ่มเป็นสองร้อยกว่าเลยทันทีแต่ถ้าเกิดจียอนอยากจะผอมกว่านั้นนะครับลองเปลี่ยนวิธีการทอดแบบน้ำมันท่วมนะครับเป็นการใส่น้ำมันนิดนึงแล้วทอดบนกระทะน้ำมันจะไม่ได้ดูดซับเข้าไปในอาหารทั้งหมดเพราะฉะนั้นแคลอรี่จากน้ำมันเนี่ยก็จะลดลงกว่าวิธีการทอดแบบน้ำมันท่วมไปครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ อือฮึ อ่
แล้วสุดท้ายวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการทอดด้วยเตาอบ เราสามารถที่จะเอาน้ำมันเนี่ยทาลงไปบนอาหารของเราบางๆแล้วก็ใส่เตาอบ
อือฮะ
มันก็จะเหมือนทอดที่ผิวมันก็จะกรอบๆได้นิดนึง ส่วนเคล็ดลับที่สองนะจียอน การที่เราจะใช้น้ำมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็เลือกใช้ชนิดน้ำมันที่ดีที่จะไปส่งเสริมการสร้างคอเลสเตอรอลชนิดที่ดี เออพี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชาวเกาหลีเนี่ยเขาทานน้ำมันอะไรกันอะ
จริงๆแล้วที่เกาหลีก็มีหลายชนิดนะคะมีน้ำมันพืชน้ำมันจากแคโนลา
ครับ แคโนล่าอ๋อที่เป็นจากดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าจาก olive
อ่าจากน้ำมันมะกอกด้วย
หรือว่า seed ของ grape อะค่ะอืม
น้ำมันจากเมล็ดองุ่น
ใช่ค่ะ
และอาจจะเพิ่มน้ำมันเมล็ดฝ้ายไปอีกอย่างหนึ่ง น้ำมันพวกนี้เป็นชนิดที่สร้างไขมันที่ดีหมดเลย
คืออะไรคะ
ซึ่งน้ำมันนะครับชนิดที่ไม่ดีเนี่ยก็มีเหมือนกันนั้น ถ้าเป็นน้ำมันพืชชนิดที่อิ่มตัว เช่นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ หรือน้ำมันพืชบางชนิดที่มีไขมันชนิดโอเมก้าหกเยอะเกินไปนะครับเช่นน้ำมันทานตะวัน
ค่ะ
อันนี้เราก็จะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงดีกว่า เพราะว่าเราต้องควบคุมนะครับให้ระดับไขมันที่ไม่ดีหรือว่าตัว แอลดี
อืม
แอล ในร่างกายของเราเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับครับ
แล้วเราก็จะแบบทำได้ยังไงว่าจะไม่ไม่ให้เกินร้อยสามสิบ
ไปถึงว่าจะจัดการยังไงเลยใช่ไหมโอ้
ใช่ค่ะก่อนก่อนจะแบบความอันตราย
จริงเลยนะจียอนนะ เพราะว่าระดับไขมันในเลือดเนี่ยถ้ามันสูงอย่างเดียวมันไม่มีอาการอะไรเลย ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ไปอุดตันเส้นเลือดต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามาจัดการกับตัวเองดีกว่า
<laughs> อ๋อ
วิธีการง่ายๆอย่างที่พี่โอ๊คบอกเลยก็คือ เลือกรับประทานไขมันที่ไม่อิ่มตัวเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ ทานปลาเยอะๆนะครับ หรือว่าอาหารทะเลก็จะมีไขมันชนิดที่ดีที่เป็นโอเมก้าสามและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ
ทานปลา อ๋อ
การออกกำลังกายก็จะช่วยนะครับลดไขมันตัวที่ไม่ดี แล้วก็เพิ่มไขมันตัวที่ดีในร่างกายเราด้วย เอ่อ ได้ผลทั้งสองอย่างเลยครับ
ถ้าสมมติว่าคือของหวานนะคะ
อืม <laughs> แบบนี้ใช่ไหมครับ
<laughs>
หลายคนก็งงนะว่าเอ๊ะขนมแบบนี้ก็มีแต่แป้งกับน้ำตาล มันไปเพิ่มไขมันในเลือดได้ยังไง
อืม
จริงๆไปเพิ่มได้นะครับ ในร่างกายเราเนี่ยนะครับ ตับของเรานี่แหละจะเปลี่ยนแป้งน้ำตาลส่วนเกิน ให้กลายเป็นไขมันในที่สุด ก็จะไปสะสมในร่างกายเกิดเป็นไตรกลีเซอไรด์ได้
อือฮะ
ก็เป็นไขมันตัวที่ไม่ดีเหมือนกัน แต่ก่อนเนี่ยสังเกตไหมว่าขนมที่เป็นขนมอบต่างๆเนี่ยนะครับ
อ๋อ
มันจะเหม็นหืนง่าย เดี๋ยวนี้เนี่ยก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์เขาไปเปลี่ยนโมเลกุลของไขมันไม่อิ่มตัวที่เรานำมาใช้จากโมเลกุลปกติเนี่ย
ค่ะ
ให้เป็นโมเลกุลที่เราเรียกว่า trans fat เคยได้ยินใช่ไหมคำนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โอ้โหมีงานวิจัยออกมาเยอะมากว่าไม่ดีต่อโรคหัวใจทำให้ไขมันชนิดที่ไม่ดีเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ฉลากอาหารจะเขียนไว้เลยว่ามี trans fat อยู่กี่เปอร์เซ็นต์อ่า
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาเขาบอกว่า zero trans fat ไม่มีเลยเหรอคะ
ครับ ไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นหาดูนะครับ
อ๋อ
ถ้าขนมอันไหนเขียนว่าแบบ trans fat เท่ากับศูนย์เนี่ย อันนี้เชื่อได้อย่างหนึ่งว่าเอาละไม่มีละตอนนี้ แต่ก็ไปพิจารณาอย่างอื่นด้วยนะครับ ถ้ามันมีน้ำตาลเยอะไป
อ่าฮะ
มีแป้งเยอะไป หรือมีไขมันอิ่มตัว ก็ยังไม่ควรรับประทานเยอะเกินไปอยู่ดี
แสดงว่าเราก็กินอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยยังมีไขมันดีๆอีกเยอะเลยนะ อย่างไขมันบางตัวเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันจำเป็น ช่วยบำรุงผิวของเราได้ด้วยนะครับ แล้ว
ไขมันเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับอันบางตัวที่จำเป็นเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไปเป็นกรดไลโนเลอิกนะครับ
อ๋อจริงเหรอคะ
ซึ่งมีผลอย่างมากต่อผิวของเรา ถ้าไม่กินไขมันเลยเนี่ยผิวก็ไม่ดีนะครับ แถมนะครับยังมีส่วนอย่างมากในการดูดซึมวิตามินหลาย ๆ อย่าง ก็คือวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E แล้วก็วิตามิน K ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังต้องรับประทานไขมันชนิดที่ดีอยู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราคุยกันไปถึงตัวร้ายหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องตัวดีกันบ้างละกันว่าเราควรจะรับประทานอะไร
ใช่ค่ะ โอ้ อยากรู้ด้วยค่ะเพราะว่าทำให้ผิวสวย
นะครับ อ่าใช่ต้องติดตามนะครับในรายการ ด็อกเตอร์ Smith ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ